For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนรอบข้าง กินเค็มมหันตภัยเงียบทำลายสุขภาพ คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าความอร่อยจากเมนูอาหารที่เรารับประทานกันอย่างเอร็ดอร่อยนั้น อาจจะกลายเป็นมหันตภัยเงียบที่ย้อนกลับมาทำลายสุขภาพเราโดยไม่รู้ตัวได้นะคะ โดยเฉพาะหากคุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่มีนิสัยชอบกินอะไรก็ต้องเรียกหาพริกน้ำปลามาเพิ่มความเค็มในอาหารอยู่เป็นประจำ หรือหากกินบ่อยๆ พอเพื่อนถามหรือใครเตือนก็จะอ้างว่าเหยาะนิดหน่อยเพื่อแก้เลี่ยนบ้าง อาหารจืดไปบ้างล่ะ แต่ไม่มีใครทราบนะคะว่าความอร่อยที่ได้รับนั้นจะกลายเป็นมหันตภัยเงียบที่ย้อนกลับมาทำลายสุขภาพเราโดยไม่รู้ตัวได้ โดยทั่วไปแล้วร่างกายคนเราต้องการโซเดียมประมาณ สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือคิดเป็นเกลือแค่ประมาณ หนึ่ง ช้อนชา แต่ปัจจุบันคนส่วนใหญ่กินโซเดียมเกินความจำเป็นกว่า สาม เท่าตัวค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากินเค็มเข้าไปมากเกินกว่าที่ร่างกายจะนำไปใช้ได้หมดนานวันเข้า หากยังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค ก็จะนำไปสู่ปัจจัยเสี่ยงของโรคต่างๆ อาทิ โรคความดันโลหิตสูง ซึ่งในร่างกายเรามีไตเป็นอวัยวะ ช่วยปรับระดับโซเดียมและน้ำในร่างกายให้เหมาะสม แต่เมื่อไหร่ที่ร่างกายมีโซเดียมสูง และไตไม่สามารถปรับโซเดียมให้เหมาะสมกับน้ำได้ ปริมาณโซเดียมและน้ำในร่างกายก็จะมีเพิ่มสูงขึ้น เลือดซึ่งมีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญก็จะสูงขึ้นและมีเลือดวิ่งผ่านไปยังเส้นเลือดมากขึ้น ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้ในที่สุดค่ะ ส่วนโรคหัวใจ เมื่อความดันโลหิตสูง หัวใจก็ต้องสูบฉีดเลือดหนักขึ้น เต้นเร็วขึ้น เพราะปริมาณเลือดในร่างกายสูงขึ้น ซึ่งนอกจากจะมีผลต่อความดันโลหิตแล้ว ปริมาณโซเดียมที่มากเกินไป ก็จะก่อให้เกิดอาการตัวบวม และมีโอกาสเป็นโรคหัวใจขาดเลือด มากกว่าคนที่มีความดันโลหิตปกติ สองถึงสี่ เท่า ซึ่งถ้าเป็นหนักๆ อาจจะถึงขั้นหัวใจวายได้ค่ะ สำหรับโรคไตเมื่อเป็นโรคความดันโลหิตสูง ไตต้องทำงานหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ไตเสื่อมสภาพ ไม่สามารถขับของเสียในร่างกายได้ และเป็นโรคไตเสื่อมไตวายในที่สุดค่ะ สุดท้ายอัมพฤกษ์อัมพาต หากเป็นโรคความดันโลหิตสูงเป็นเวลานาน ก็จะเกิดการทำลายผนังหลอดเลือด และนำไปสู่การทำลายอวัยวะส่วนที่สำคัญ โดยเฉพาะสมอง ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต จากโรคหลอดเลือดในสมองแตก ตีบ และตันนอกจากนั้นการกินเค็มมากๆ ยังส่งผลให้โรคหอบหืดรุนแรงขึ้น เป็นสาเหตุให้เกิดอาการปวดศีรษะหรือไมเกรน รวมทั้งเพิ่มความเสี่ยงกับการเป็นโรคกระดูกพรุน และมะเร็งกระเพาะอาหารมากขึ้นด้วยค่ะ หากเป็นไปได้ คุณผู้ฟังที่ชอบกินเค็มเป็นประจำ ควรลดการกินเค็มให้น้อยลง และออกกำลังกายเป็นประจำ ก็จะช่วยให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ women dot sanook dot com ค่ะ ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ